วันนี้จะพาทุกคนไปหาหอยหลอดกันที่ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม โดยการลงไปหาหอยหลอดนะคะ จะต้องเป็นช่วงที่น้ำลงเท่านั้น หรือว่าสังเกตช่วง 8 ค่ำถึง 14 ค่ำค่ะ พอมาถึงที่ดอนหอยหลอดแล้วนะคะ ก็เดินตรงไปที่ศาลาเลย วันนี้แพรไปกับลุงจวน ลุงเขาก็จะพาเราไปขึ้นเรือกันค่ะ ลำหนึ่งนั่งได้ 6 คนนะ เหมาชั่วโมงละ 400 ลุงจะพามาที่ลานทดลองค่ะ ซึ่งปกตินักท่องเที่ยวจะมาหาหอยกันที่ลานนี้ โดยลุงจะเริ่มสาธิตวิธีการหาหอยให้เราดูนะคะ โดยจะใช้นิ้วกระทุ้งลงไปนะคะ เพื่อให้หอยตกใจ จากนั้นลุงก็จะใช้ไม้แตะปูนขาวนะคะ แทงเข้าไปที่รูหอยแบบนี้ แล้วสักพักหอยก็จะออกมา นี่หอยหลอดของเรามาแล้ว ได้มาสดๆแบบนี้เลย แล้วลุงจวนนะคะก็จะช่วยเราขุดแล้วก็หาหอยแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ใครชอบกินหอยหลอดสดๆนะ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน นอกจากหอยหลอดนะคะ ก็ยังมีหอยตลับสดๆเป็นๆให้เราขุดด้วย พอหาหอยกันจนพอใจเสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งเรือกลับไปที่ฝั่งค่ะ ใครกลัวเลยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าข้างบนบกเขาจะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องล้างเท้าให้ค่ะ แล้วเราก็พาน้องหอยกลับบ้านไปทำเป็นเมนูผัดฉ่ากัน เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยพริกโขลก ใส่กระชายซอยกับพริกไทยอ่อนลงไป จากนั้นใช้ตะหลิวผัดให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ พอเริ่มได้กลิ่นหอมๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทราย ตามด้วยเนื้อหอยหลอดค่ะ ตอนผัดนะคะ เราจะใช้ไฟแรงรีบผัดให้หอยสุก ไม่งั้นเดี๋ยวหอยจะคายน้ำเยอะ จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าตามด้วยใบมะกรูด แล้วผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนดับไฟค่ะ จากนั้นก็ตักหอยใส่จานได้เลย หอยหลอดสดๆผัดฉ่าอร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ